ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
มาส่งกำลังใจให้กับโม สาวนักสู้ฝันอีกคนจากกาฬสินธุ์วันนี้เธอจะคว้าทุนไปซื้อพันธุ์วัวให้ครอบครัวได้อย่างที่หวังหรือไม่ มาเอาใจช่วยเธอกันครับ
เข้ากรุงเทพมาครั้งแรก บรรยากาศมันเป็นยังไงมัน
ร้อนค่ะวุ่นวายมาก
วุ่นวายมาก
ใช่ค่ะ
คนเต็มไปหมดเลย
คนเต็มรถเต็มอะไรก็ไม่รู้
ลองคิดดูนะถึงสภาพของชีวิตนะที่เราอยู่บ้านนอกอะเนาะคนอาจจะไม่มากแต่เรารู้จักทุกคน เราทักได้ทุกคน เราอุ่นใจกับทุกคนได้ไปเกาะสมุยคนเยอะพูดภาษาคนละภาษากันแต่มันก็คนในครอบครัวเรา
ใช่ค่ะ
คนที่อยู่ใกล้ๆคนบ้านใกล้เรือนเคียงกับเราแต่กรุงเทพไม่รู้จักใครเลย
ค่ะ ไม่รู้จักเลยค่ะ
อะไรที่เป็นเครื่องคลายเหงา
ร้องเพลงค่ะฟังเพลงค่ะ
เรา ฟังเพลง
ค่ะ
กับก้อยปาดข้าวเหนียวไป
ใช่ค่ะ
<laughs> นั่นคือทำให้แบบว่ามันคลายเหงาใจได้
<laughs> ใช่ค่ะ
อะไร เป็นต้นความคิดที่แบบว่าเฮ้ยซื้อวัวให้แม่เลี้ยงดีกว่าสักคู่หนึ่ง มันความคิดมันมาได้ยังไง
เพราะว่าแม่หนูอะเป็นเบาหวานและทีเนี้ยเหมือนทำงานหนักไม่ได้ส่วนมากก็มีแต่พ่อทำค่ะก็เลยถ้าเลี้ยงวัวเนี่ยก็น่าจะไม่หนักมากก็น่าจะทำได้อยู่ก็ให้แกเลี้ยงวัวอย่างเงี้ยค่ะพ่อก็ทำไร่ทำสวนค่ะ
เพราะทำไร่ทำสวนรายได้มันไม่ได้ตลอด
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าอย่างเลี้ยงวัวเนี่ยถ้าเราจัดการบริหารดีๆมันเป็นรายได้ต่อยอดไปได้
ใช่ค่ะ
ใช้เงินทุนประมาณ
5-6 หมื่นค่ะ
5-6 หมื่นงามเลยไหม5-6 หมื่นนี่วัวงามๆเลยไหมคะ
ก็วัวพื้นบ้านนี่แหละค่ะ
คือบ้านธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
วันนี้มาทำเพื่อครอบครัวอยากจะบอกอะไรกับคุณพ่อคุณแม่ที่กาฬสินธุ์บ้าง
กับ มื้อนี้มาซื้อวัวมาซื้องัวให้อีพ่อกับอีแม่กะเป็นกำลังใจให้หนูได้เด้อจ้ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> รอยยิ้มน่ารักมากเป็นยังไงบ้างครับผม
เป็นตาฮักครับเป็นตาฮัก
นะฮะ
ครับครับผม ครับอ๋อบอกน้องเป็นตาฮักอีหลีครับเข้าใจครับที่บอกว่าอยู่กรุงเทพมันวุ่นวายตัวผมกับบ่ค่อยมักกรุงเทพคือกันครับเพราะว่ายามอยู่บ้าน
อืม
บ่ฮู้เป็นคือกันบ่ยามมื้อแลงมาสิได้กินเขาเจ้า ดังไฟนึ่งข้าวไหมครับผมมีความรู้สึกว่ามันหอมผิดปกติแล้ว
แม่นจ้ะ
อืม
รู้สึกดีใจและภูมิใจทุกครั้งที่ได้กลับบ้านและได้กลิ่นนั้นนะครับขอเป็นแรงใจให้น้องครับครับผม
อืม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับจริงไหมกินข้าวเหนียวนึ่งเองกับกินข้าวนึ่งนี่มันต่างกันลิบลับ
ต่างกันมากค่ะ
นึ่งเองมันดียังไง
นึ่งเองหอมมากค่ะ
มันได้ดมกลิ่นก่อนที่มันจะสุกเนาะ
ใช่ค่ะไม่ติดมือด้วยแต่ว่าพอซื้อติดไปหมดเลยค่ะ
<laughs> ฉันแอบติดนิดนึงเอาล่ะวันนี้หนึ่งบทเพลงต่อหน้าคนทั่วทั้งประเทศนั่นก็คือเพลง
<laughs> ดอกหญ้าในป่าปูนค่ะ
อุ้ย
หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัว199กอดกระเป๋าใบเดียวติดกายกราบลาแม่พ่อหลังจากเรียนจบม.ปลายลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยชายคาป่าปูนเอาแรงเป็นทุน สู้งานเงินเดือนต่ำๆเก็บเงินเข้าเรียนภาคค่ำก่อความหวังบนทางเปื้อนฝุ่น สังคมเมืองใหญ่ ขาดแคลนน้ำใจเจือจุนใช้ความอดทนเติมทุน ให้ยืนสู้ไหว ทุกวัน อยู่เมืองสวรรค์แต่เป็นคนชั้นติดดินเป็นผู้รับใช้จนชินหูได้ยินแต่คำสั่งงาน แต่ยังยิ้มได้เพราะใจเหมือนดอกยาบานถึงอยู่ในที่ต่ำชั้นแต่ก็บานได้ทุกเวลา หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัว199แต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยาถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้าน เรา หัวใจติดดินสวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัว199แต่ใจสาวบ่ด้อยราคา หวังไว้วันหนึ่งเรียนจบชั้นที่เฝ้ารอมา จะสวมมงกุฎดอกยาถ่ายรูปปริญญา หวนมาบ้าน เรา ขอบคุณค่ะ
โอ้โหเป็นยังไงเข้าห้องน้ำได้นะถ้าปวดห้องน้ำเห็นขายืนอย่างนี้
ตื่นเต้นค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นนะฮะโอเคเป็นยังไงครับพี่จา
ชอบความที่ร้องไปด้วยและยิ้มไปด้วยครับแล้วเหมือนเขาเล่าเรื่องว่าเป็นตัวเขาจริงๆที่เข้ามาทำงานที่กรุงเทพ เป็นแท่งใจด้วยครับเด้อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับเป็นไงครับพี่พีครับ
<laughs> เป็นชีวิตสาวบ้านนาที่มาต่อสู้ในเมืองใหญ่ แล้วก็เป็นชีวิตจริงของใครหลาย ๆ คน วันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวแทนแล้วก็เหมือนพี่ต่ายเป็นไอดอลของเขาอะรู้สึกแบบนั้นแล้วก็เขามีกำลังใจด้วยพลังใจของเขาเองด้วย อยู่ในเมือง มีลำโพง ฟังเพลง ร้องเพลงคลายเหงา เบื่อเมืองนะแต่ก็ต้องอยู่ แล้วก็มาวันนี้ก็มาเพราะความกตัญญู นะครับ ก็ขอให้หนูสมหวัง ในเร็ววันแล้วกันนะครับ เพราะ ว่าสิ่งที่หนูทำมันดีงามมากๆครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ส่วนการร้องเพลงวันนี้นี่ผมชอบเนื้อเสียง เนื้อเสียงใส ทรงพลัง นะครับ แล้วก็เป็นคนร้องเพลงชัด วันนี้ความตื่นเต้นทำให้ มันแผ่วไม่ได้ <laughs> มันไปอย่างเดียวเลย
เอาต้องดันเข้าไปอย่างเดียว
ใช่มันดันออกอย่างเดียว มันแผ่วไม่ได้ เพราะมันต้องประคอง ถ้ามันแผ่วเนี่ยมันอาจจะเกิดอาการ
แกว่งได้
แกว่งหรือสั่นอะไรเงี้ยเพราะเห็นอาการนั้นอยู่ ซึ่งเพลงนี้มันต้องการอารมณ์เพลงด้วย อารมณ์เพลงไม่ใช่หนักอย่างเดียว มวลของน้ำหนักของเนื้อเสียงมันไม่ได้มีแค่หนักอย่างเดียวในเพลงเพลง มันต้องมีหนักเบา อารมณ์ หายใจหรือเสียงกระเส่าอะไรก็ว่ากันไป มันก็เลยทำให้อารมณ์ของเพลงมันหล่นหายไปพอสมควร เพราะมันไม่มีเบาประมาณนี้ครับ แต่ก็ร้องดีนะฮะ อย่าประมาทนะครับ
ขอบคุณครับเป็นไงครับ
ขอบคุณค่ะ
ชอบโมตรงที่แบบว่าครอบครัวไปทำงานที่สมุยนะโมก็ไปด้วยนะตอนที่ครอบครัวกลับกาฬสินธุ์ไม่มีอะไรทำโมก็ต้องแยกตัวดีดตัวออกมาทำงานที่โรงงานกรุงเทพคนเดียวจากคนที่เคยอยู่กับครอบครัวแต่ว่าจำเป็นที่จะต้องมาอยู่คนเดียวแต่ก็มาอยู่ได้อะถือว่าเป็นสาวน้อยที่แกร่งมากนะแล้วสู้เพื่อครอบครัวดูแล้วมันมีความเหงาอยู่ในนั้นแต่ว่ามันก็มีความสู้ด้วยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างเด็ดเดี่ยวนะเป็นคนสู้นะเจ๋งเลยอะชอบตรงนั้นค่ะเป็นสาวน้อยตัวเล็กๆที่ทรงพลังมากในส่วนเรื่องการร้องเพลงเนาะชอบเลยพลังดีนะ แบบโว้วน่าจะเป็นเพราะว่าตอนอยู่สมุยเนี่ยดื่มน้ำมะพร้าวเยอะแน่ๆเลย พี่เสียดายตอนที่พี่อยู่สมุยพี่ไม่ได้ดื่มน้ำมะพร้าวเลยส่วนใหญ่เอามาล้างหน้า เฉาะทุกวัน ก่อนนอน
แล้วไป ก่อนนอนเฉาะก่อนนอนด้วยเหรอ
เฉาะก่อนนอน
ดีครับยังมีโอกาสได้ตื่น
เนี่ยเสียดายถ้ารู้ว่าดื่มน้ำมะพร้าวแล้วเสียงจะมีพลังขนาดนี้รู้งี้ดื่มแล้วแต่ทีเนี้ยอย่างที่พี่พีบอกเลยว่าโอ้โหพลังแบบมันดันไปนะดันไปจนแบบว่ามันขาดความหวานขาดลูกหยอดขาดลูกอ้อนในบางทีนะคะ ทีเนี้ยประเด็นคือแชมป์เราเนี่ยเขาก็มีความหวานเลยนะแต่เขาก็แอบขาดพลังวันนี้เดี๋ยวรอดูว่าของใครจะเวทได้ดีกว่ากันเพราะว่าติ๊กไว้ละคำต่อคำเลยค่ะวันนี้บอกเลยว่าสูสีและมีเสียวค่ะ
ขอบคุณครับเป็นไงครับคุณสลาครับ
จริงๆเส้นทางของโมก็เหมือนหลายๆคนที่มาตรงนี้นะลูกสู้ชีวิตและก็ มีความจำเป็นต้องอพยพอยู่บ่อยๆมันก็เหมือนครอบครัวของคนบ้านเราหลายๆครอบครัว แต่ส่วนใหญ่ที่มาและมีเรื่องราวแบบนี้เรามักจะเห็นความอ่อนแอ หรือความอ่อนไหวอยู่ในนั้น แต่กับโมดูเหมือนว่าไม่มี หนูเก็บอาการได้ดีมากลูก เรามองไปนี่ เห็นความสดใสหรือดูวิดีโอเราก็รู้ว่าหนูแข็งแรงหนูรู้สึกว่า
อืม
หาวิธีกลบ
อืม
ความหม่นหมองได้ดี ครูชอบตรงนี้นะแล้วมันก็เลยทำให้หนูเด่นที่เสน่ห์เลยลูก อันนี้ไม่ได้บอกว่าเป็นเพราะความสวยหรือไม่สวยนะ
อืมอืม
แต่พอหัวใจมันได้เนี่ย หลายๆอย่างมันก็ผ่องตามมา หนูมีตรงนั้นลูก รวมไปถึงการร้องเพลง วันนี้ที่ชอบมากก็คือเนื้อเสียงและก็พลังเสียง อิ่ม ถ้าเป็นแม่ค้าคือไฮไลท์ขนาดว่าใช่ไหม <laughs> บ่แพ้บ่ขี้ที แต่จุดอ่อนก็คือ เข้าใจว่าน่าจะมาจากความตื่นเต้นแหละ การเก็บรายละเอียดไม่ดี มันก็เลยกลายเป็นออกเสียงให้ชัดให้เป๊ะให้ชัดให้เป๊ะ หัวใจติดดิน สวมกางเกงยีนเก่าๆหนูตรงๆแบบนี้ซึ่งไม่ได้ผิดไม่แกว่งไม่เพี้ยนและอิ่มมากและเนื้อเสียงก็น่าฟัง แต่สิ่งที่เพลงอยากได้มันอยากได้มากกว่านั้นอีกเล็กน้อยเพื่อเติมความอ่อนหวานและก็ดูเหงาไปกับเพลงบ้าง
อืม
หัวใจติดดิน มันอยากได้ตรงนี้ด้วย สวมกางเกงยีน ยีนไม่ใช่ยีนธรรมดานะมันมียีน ด้วย
ยีน
<laughs> สวมกางเกงยีนเก่าๆ
เวลาเราไปแผงปุ๊บเราพี่คะขอกางเกงยีนตัวหนึ่งค่ะ <laughs> ถ้ายิ่งราคา199เนี่ยต้องยีนอย่างนี้เลย
ใช่
มันก็เลยรวมๆแล้วมันดูกระด้างไปหน่อยลูกมันไม่เหงา มันไม่เหงา นั่นคือด้านเสียงร้องนะแต่ว่าถ้าได้มองดูเนี่ยหนูเป็นคนร้องเพลงบ้านเขาเอิ้นว่าร้องเป็นแต่เบิง
อืม
แม้ความน่าฟังจะโดนบั่นทอนเล็กน้อยแต่ความน่ามองนี่มีเต็มร้อยเลยลูกรอเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มาถึงหน้าที่ของแชมป์ 13 สมัย ปาเก้ หลานสาวคนเก่งของคุณยาย วันนี้ปาเก้จะผ่านด่านนี้เพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้อีกสมัยหรือไม่ ไปชมกันเลยครับ
นี่เป็นหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ผู้มีอิทธิพลทาง TikTok อีกหนึ่งท่าน มีคอนเทนต์ที่แบบว่าเราทำแล้วคนติดตามเยอะๆไหมได้ข่าวว่าทำกับข้าวด้วย
กับข้าวก็เฮ็ดค่ะ
อะไรนะ
กับข้าวก็ทำค่ะ
กับข้าวกับเห็ดครับอ๋อ นึกว่า ข่าวเอาข่าวไปกินกับเห็ดว่าอะไรงงอ๋อ กับข้าวกับเห็ดคือกันแม่นว่า
แม่นค่ะ
ไปตามดูใน TikTok ได้
ใช่ค่ะ
ช่องปาเก้เนาะ
ค่ะ
เอาล่ะวันนี้ต้องสู้อย่างเต็มที่นะเขามาทั้งภาพทั้งเสียงเราต้องโอ้โห เซอร์ราวพอสมควรหนึ่งบทเพลงที่จะตอบโต้ฮะนั่นก็คือเพลง
อ้ายเคียน้องทิมค่ะ
จากปาเก้ครับ
บ่แม่นลูกฟุตบอลแต่ใจน้องก็โดนเคลียร์ออกจากทางใจของอ้ายกับเขา อ้ายเว้าอย่างบ่ลังเล ว่าจบแล้วหา เขา บ่อยากเห็นให้เขาเสียใจ กว่านี้ แล้วบ่คิดติว่าน้องเสียใจหลาย ตอนมาจีบใหม่ๆบอกแฟนบ่มี มาเฮ็ดให้วาดหวังไกล จนมอบใจหักล้นปรีพอมาฮอดมื้อนี้ให้ไปตามทาง เคียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมพอปานขยะหัวใจ บ่มีค่าความหมายใดๆสิเจ็บปางตายก็สร้างเคียน้องทิมไอ้เคียน้องทิมหมดความหมายไอ้ก็ตัดทุกอย่างเห็นน้องเป็นอีหยัง คือเหตุการณ์คักแท้ บ่แม่นลูกฟุตบอลแต่น้องก็โดนเคลียร์ออกจากทางใจของอ้ายกับเขา เมื่อใจเสียหัวอ้ายแล้ว ลมบ่พ้นต้องเศร้า ขอให้อายกับเขาอยู่ดีมี แฮง เคลียร์น้องทิมไอ้เคลียร์น้องทิมพอปานขยะหัวใจ บ่มีค่าความหมายใดๆสิเจ็บปางตายก็สร้างเคลียร์น้องทิมไอ้เคลียร์น้องทิมหมดความหมายไอ้ก็ตัดทุกอย่างเห็นน้องเป็นอีหยัง คือเหตุการณ์คักแท้ บ่แม่นลูกฟุตบอลแต่น้องก็โดนเคลียร์ให้พ้นทางใจของอายกับเขา เมื่อใจเสียหัวอายแล้ว ลมบ่พ้นต้องเศร้า ขอให้อายกับเขาอยู่ดีมี แฮงขอให้อายกับเขา อยู่ดี มี แฮง ขอบคุณค่ะ
เป็นไงพี่จ้า
ยอดครับดาร์บี้แมตช์ครับดาร์บี้แมตช์
ดาร์บี้แมตช์กาฬสินธุ์
เขาเรียกนัดกันใส่เสื้อมาหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่คนบ้านเดียวกัน
อ๋อใช่ไหมใช่ไหม
คนบ้านเดียวกันเสื้อกันเลยสไตล์เดียวกัน
ใช่ไม่น่าละครับน่ารักเหมือนกันเลย
เอ้ ไอ้นี่ที่เราจะไปกาฬสินธุ์ไม่ได้แล้วล่ะ
สุดยอดครับสุดยอดครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อะไรวะ จีบเสร็จแล้วมันก็ไปเฉยเลยอะไรวะงงแท้ <laughs> ยังไงครับพี่บีครับ
อยากบอกว่าผมตาม TikTok น้องอยู่
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
380,000นะฮะ ใช่ 380,000
380,000
ฝากแบ่งคนมาทางพวกเราสักนิดนึงได้ไหมคะ
300 กว่าเคนี่ 200 กว่าคนนี่
ใช่ครับ
เฮ้ย
โอ้คือผมเห็นหลายๆคลิปของน้องมันสดใส เขามีเต้นมีเล่นกับกล้องด้วยหลายๆอย่างซึ่งแตกต่างจากมันหลายๆแมตช์มากเลยนะ
อ๋อเหรอ แล้วทำไมไม่ทำอย่างนั้นกับตรงนี้บ้าง
เขาอาจจะเขินๆหรือเปล่าผมไม่มั่นใจแล้วก็
ขอแบบใน TikTok ได้ไหมล่ะ
มันได้กว่านี้
ต้องมีดนตรีไหมคะ
คิมิโนโตชิมาคิโมมาเฮ้ย
เห็นไหมล่ะ
เฮ้ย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 ชอบตัวนี้
มาดิ
ชอบเวอร์ชันนี้ชอบเวอร์ชันนี้
ฉันทำตัวดี
มาดี
ชอบเวอร์ชันนี้
มาดี
ใช้ได้เหมือนกันใช้ได้เหมือนกัน คิมิโนโตะเฉยเลยเป็นไงฮะ
<laughs> ก็เขาเก่งนะฮะเขายืนนิ่งๆแล้วเขาร้องเพลงได้ คือวันนี้มันมีข้อเปรียบเทียบ ก็คือปกติถ้าร้องได้อย่างเข้าถึงหรือเข้า ถ่ายทอดอารมณ์ได้เนี่ยมันก็ต้องมีขยับเนื้อขยับตัวบ้าง
อืม
ต่างจากคนโน้น
อืม
<laughs> แต่นี่แบบนิ่งมากนะฮะ อยากให้ขยับบ้างเพราะอะไรมันจะมีสีสัน มันจะมีชีวิตชีวา แต่วันนี้ก็ถือว่าร้องได้ดี ก็แทบจะไม่มีข้อติงอะไรนอกจากท่อนฮุก
อืม
เคียน้องที่มันเขี่ยเบาๆ ผมก็ไม่เคยฟังเพลงนี้หรอกแต่ถ้าเป็นผมจะทำให้มีน้ำหนักมากกว่านี้ให้สากมากกว่านี้แค่นั้นเองครับวันนี้สื่อสารอารมณ์ได้ดี
มันน่าจะศาสตร์กว่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ บอกว่าอยากได้ท่าเต้นบ้างคราวหน้าแชมป์ละมาอย่างนี้เลยครับเคียน้องทีมเคีย ก็จะแย่นะเราต้องเลือกใช้ท่าให้ถูกนะ เป็นไงพี่เป๊กกี้คะ
โอ้ยเพลงนี้ชอบค่ะ ต้องจดเป็น record ไว้ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่จบได้ดีที่สุด ของปาเก้นี่ ในที่สุดการจบที่ดีก็มาแล้วเพราะว่าสายตา3คนจดจ้องว่าเอาไงเอาไงจะจบไง ขอดู กดดันเนาะแต่ก็ทำมาได้อารมณ์เดียวกับของพี่พีเลยค่ะท่อนฮุกมันแอบไม่สะใจนิดนึง ทั้งที่เหลือดีหมดเลยนะท่อนฮุกมันไม่ใช่เสียหายนะคะมันก็ดีแต่ว่าหรือว่าพี่ซาดิสเอาก็ไม่รู้แต่ว่าพี่ว่ามันได้กว่านี้อีกหน่อยมันต้องแบบกระแทกกว่านี้ให้รู้สึกว่าเอ้ยฉันเจ็บใจที่เธอเขี่ยฉันทิ้งนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบกว่านี้กระทุ้งความรู้สึกกว่านี้อีกนิดนึงก็น่าจะดี
สองคนนี้ วันนี้เห็นภาพคือความน่ารัก ถ้าเป็นคนกาฬสินธุ์บอกน่าจะภูมิใจ ว่าวันหนึ่งลูกหลานคนกาฬสินธุ์มายืนคู่กัน บนเวทีนี้ในรายการนี้ มันประทับใจตรงนี้เป็นเบื้องต้นเลยลูก ถ้าอีสานเขาเรียกว่าถ้าใกล้เคียงกันอย่างนี้เนี่ยง่ามป่านง่วง่ามคู
งามอ๋อ
เหมือนวัว คู่ยืนคู่กันงัวเขาจะชมว่างัวงามคู่มันเป็นสำนวน
อือหือ อือหือ
นะฮะ อันนี้ปาเก้กับน้องมัวก็เป็นงัวงามคู่จากกาฬสินธุ์
นี่
ประทับใจตรงนี้ส่วนการแข่งขันครูมองว่า ถ้าร้องได้น่าฟังนะเป็นปาเก้ แต่ถ้าร้องแล้วน่ามองนะเป็นโม แต่รวมแล้วใครจะเหลื่อมสักครู่ครับ
ขอบคุณครับเชิญครับ และตอนนี้ถึงเวลาที่กรรมการจะต้องหนักใจครับผม
เครียดเด้
เกียดเด้
เครียดเด้
เชิญครับ โอ้โห เมื่อกี้คุณสลาว่าวันนี้เหมือนการแบบงัวงามคู่ใช่ไหมฮะ
งามคู่ฮะ
ถ้าเป็นภาษาสำนวนภาคกลางก็เรียกว่าช้างเผือก เป็นการได้เห็นช้างเผือกฮะมาประชันกันบนเวทีเดียวกันแห่งนี้ฮะดวลเพลงชิงทุน ดูซิว่า ใครจะได้ตำแหน่งแชมป์ไปครอบครองฮะ และนี่คือผลการตัดสินของกาฬสินธุ์ดาร์บี้แมตช์คะแนนแรกจาก ครูสลาครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะยืดเยื้อไปถึงไหนฮะขอเปิดที่ครูสลาก่อนเลย เป้าหมายคือ2คะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์ฮะวันนี้แชมป์ของเราใช้พลังอย่างเต็มที่ฮะเพื่องัดการมาเยือนของโม คนบ้านเดียวกันกาฬสินธุ์เมืองน้ำดำ และผู้ออกนำไปก่อนครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนน ให้ผู้ออกนำไปก่อนได้แก่ ปาเก้ครับผ
ขอบคุณค่ะ
มแชมป์เก่าออกนำไปก่อนนะฮะคะแนนต่อไปขอดูจากพีพีครับ ถ้าเป็นชื่อของปาเก้เธอคือแชมป์สมัยที่14ทันทีฮะ ถ้าเป็นชื่อของโมเสมอกัน1-1ฮะวันนี้งานเข้าพี่เป๊กกี้ศรีธัญญาต้องให้คะแนนตัดสิน จบตรงนี้หรือต้องถึงมือพี่เป๊กกี้ พี่พีเสดิร์ด มอบคะแนน ให้แก่
เก็บไว้ทั้งสองคนได้ไหมครับ
ไม่ได้ ปาเก้ครับผมแชมป์ 14 สมัยจ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอดูแลพี่เป๊กกี้ครับปาเก้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เฉือนกันตรงไหนอะไรยังไงครับครู
ต้องบอกว่าวันนี้ร้องได้ดีและก็ดีมาก คือน้องโมเข้ามาดีมากเขาชอบเสียงมากนะ ชอบก้อนเสียงแล้วก็วิธีการออกเสียงฟังแล้วมันอิ่มดีมันกระแทกดีลูกถ้าเป็นยุคก่อนใน ยุคสามสาวหมอลำเนี่ย สิริพรจินตลาเดือนเพ็ญอำนวยพร น้องโมแบบเดือนเพ็ญเลย คือใส่มาหนักๆหนักๆเลยและมันสะใจคนฟังมาก วันนี้ที่มันเหลื่อมกันก็คือรายละเอียด ซึ่ง ปาเก้ก็เหมือนว่าเพิ่มพลังตัวเองมากขึ้นมาสูสีโดยไม่เป็นข้อด้อย แต่เขามีลูกหางเสียงที่ไพเราะการเก็บรายละเอียดภาพรวมของปาเก้เลยเป็นต่อ เพราะฉะนั้นอยากให้โมไปพัฒนาตรงนี้ลูก หนูสามารถเป็นหมอลำได้เลยนะ นี่ถ้าเบื่อโรงงานกลับไปอยู่บ้านเราเนี่ยเป็นสาวรถแห่ครูว่าไปได้ดีเลย <laughs> ลองดูนะลูกนะ พัฒนาต่อไปลูกต้นทุนดีมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแล้ววันนี้ทางรายการมอบเงินทุนเป็นกำลังใจให้ 3,000 บาทครับขอบคุณมากสำหรับรอยยิ้มน่ารัก โอเค ยิ้มสดใสมากเลยทีเดียวเอาละฮะแล้วตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์14 สมัยกับวงล้อเงินทุน
วงล้อเงินทุนสนับสนุนโดยโลแลนเนทูรา เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ 5,000 ถึง 50,000 บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ 1 ถึง 9 แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง 10 สมัย จะมีช่องเงินรางวัล 100,000 บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ 20 นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณ 2 และพิเศษไปกว่านั้น แชมป์ 20 สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินทุนสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก 5,000 ถึง 100,000 บาทแชมป์14 สมัยไปเท่าไรดี เผลอแป๊บเดียวฮะ เดินทางมาถึงสมัยที่ 14 แล้วฮะนั่นหมายความว่าอีก 6 สมัยเท่านั้น เธอคนนี้จะมีโอกาสคว้าเงินทุนคูณ 2 ฮะ แต่ก่อนจะถึงตรงนั้นมาลุ้นตรงนี้ก่อนดีกว่าว่าจะได้ไปเท่าไหร่ สำหรับวงล้อเงินทุนในวันนี้ ตอนนี้มีอยู่ 270,000 บาทฮะ
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยโอ้ย20,000ก็ได้
โว้ ไปอีกไปอีกไปอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนแก้แค้นเหลี่ยมเนี้ยคราวที่แล้วหยุดอยู่ตรงนี้คราวนี้ไป 20,000 เลยจ้า ทุนเดิมฮะมาอยู่ 270,000 บาท วันนี้รับทุนใหม่อีก 20,000 บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากโลแลเนทูราอยู่ 290,000 บาท และเธอคนนี้กำลังพาคนไทยทั้งประเทศนับถอยหลังถึง 6 ด่านก่อนจะได้เงินทุนคูณ 2 กับการเป็นแชมป์ 20 สมัย เธอจะทำได้หรือเปล่า ติดตามให้ดีครับกระดวลเพลงชิงทุน วันนี้ขอบคุณจ้าสิงห์ชัยไทดอลมิวสิกจ้า ติดตามการเดินทางของแชมป์ของเรารวมทั้งนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้ 6 วันต่อสัปดาห์ครับ วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 6 โมงเย็นทางช่องวัน 31 กระดวลเพลงชิงทุ
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
น
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคน อย่าสนใจใคร อย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ